เอาล่ะทุกคน วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงจากชาวสวนตัวจริงเสียงจริงอย่างฉันเลยนะ เรื่องมันเริ่มมาจากเมื่อก่อนน่ะ สวนฉันนี่เละตุ้มเป๊ะมาก คือปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ผล ผลผลิตก็ไม่ได้ตามเป้า แถมต้นทุนก็สูงลิ่ว เรียกได้ว่าแทบจะขาดทุนทุกปี จนวันหนึ่งโชคดีที่ได้ไปเจอเพื่อนเกษตรคนหนึ่งนี่แหละ เขาชื่อพี่สมชาย เป็นเกษตรกรตัวอย่างของอำเภอเลย พี่เขาใจดีมาก แนะนำเทคนิคการจัดการฟาร์มแบบหมดเปลือก ตั้งแต่การวางแผนการปลูก การจัดการดิน การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย ไปจนถึงการป้องกันกำจัดศัตรูพืช พี่สมชายบอกว่า น้อง การทำเกษตรแบบเดิมๆมันไม่ได้แล้วนะ ยุคนี้ต้องเน้นประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยง และเพิ่มกำไร ฟังแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันที พี่สมชายแนะนำให้ฉันเริ่มจากการวิเคราะห์ดินก่อนเลย เพื่อจะได้รู้ว่าดินเราขาดอะไร ต้องเติมอะไรบ้าง จากนั้นก็วางแผนการปลูกให้เหมาะสมกับสภาพดิน และสภาพอากาศ เลือกพืชที่ตลาดต้องการ และที่สำคัญคือต้องรู้จักบริหารจัดการน้ำให้ดี เพราะน้ำคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการเพาะปลูก นอกจากนี้พี่สมชายยังเน้นเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนและรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนแรกก็แอบกังวลนะ ว่ามันจะได้ผลจริงเหรอ แต่พี่สมชายบอกว่า ลองดูน้อง แล้วจะรู้ว่าธรรมชาติช่วยเราได้ หลังจากที่ได้ลองทำตามคำแนะนำของพี่สมชายอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ที่ได้คือมันเกินคาดมากทุกคน ผลผลิตเพิ่มขึ้น ต้นทุนลดลง ที่สำคัญคือคุณภาพของผลผลิตดีขึ้นมาก จนเป็นที่ต้องการของตลาดทำให้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตความเป็นอยู่ของฉันดีขึ้นมาก มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ไม่ต้องเครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะรู้ว่ามีแนวทางที่ถูกต้องในการจัดการฟาร์ม จากวันนั้นถึงวันนี้ ฉันก็ยังคงใช้เทคนิคที่พี่สมชายแนะนำมาตลอด และก็ยังคงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะการทำเกษตรมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ฉันอยากจะบอกทุกคนก็คือ การทำเกษตรมันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรามีความรู้ มีความตั้งใจ และมีเพื่อนที่ดีคอยให้คำแนะนำ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ ถ้าวันนี้มันยังไม่ดี พรุ่งนี้มันอาจจะดีกว่าก็ได้ สู้ๆนะทุกคน